เพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ จะร้องแล้วก็ เอาไว้ละ
G Music on the track.
จะเป็นอะไรฮะคนดีคงพอจะเป็นอะไรมาทำเอาแมวเนี่ยเป็นอะไรลูกลูกเป็นอะไรทำไมต้องร้องห้องไห้แล้วเป็นอะไรให้พ่ออุ้มมันทั้งวันและยันเช้าเป็นอะไรแล้วไปนอนมันคนเก่าเป็นอะไรตอนเด็กๆก็เงียบเหงาโตขึ้นมาได้2 เดือนแล้วเจ้าก็แหกปากเก่งเป็นอะไรลูกเป็นอะไรจะร้องทำไมพ่อกันเหนื่อยเหลือเกินเอ้ยกลับจากทำงานก็โดนแม่เจ้าให้มาอุ้มโอ้ยพอละเหนื่อยกุ้มกลุ่มเหลือเกิน เอ้ยเอ้ยทีนี้มาทำเงียบแล้วไม่กินกันมาแต่ก่อนเป็นอะไรเป็นอะไร
G
ฟังเบาๆไม่ได้ฟังไม่ทันให้กลับไปฟังไม่เอ้ย เป็นอะไรเอ้ย